ใหญ่กำลังทำอะไรครับ
ป้าจานี่กับ
กำลังรื้อถอนอะไรครับ
ไหนเนี่ย
อ้าวข้อใหญ่เลยปึ้งปังปึ้งปังทำบ้าน อ้าวนายนายนายไม่ตีตรงนั้นลูกเดี๋ยวมันแตก เอาเอาวางทีนี้วางทำเสร็จแล้ววาง
จะวาง
อ่าทำเสร็จแล้ววาง เอานอนเอานอนเลย
เอ๊ะนี่หมาอยู่ไหน
หมาอยู่ข้างหลังหมา หมาไปนอนอยู่ข้างหลังครับ
เราจะไปดูกันได้ก่อน
อืมไป
หมาไม่อยู่นี่
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงโอ่งข้างหลังบ้าน
เราจะจะจะไปดู
อ่าเดินไปเดินไป
เราจะไปด้วย
อ่าคุณย่าไปด้วยไป อ่าไม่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 โอ้ยหนอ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  อะไรก็ทำลายเบิด
ตาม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 ไปไปไหน
ไปไปมันก็ไหลสิก็เทมันเนาะนี่มาทางนี้มาทางนี้
แต่อยู่
โอ้ย ฝนตกเนาะ
นี่ตั้งแต่
ไหนตามไปดูหมาทั่ว เห็นไหม
เอ๊ะ ไปจ้ะ เอ๊ะ ตายตรงนี้
เออ
เอาไปอ่ะ
เอออ่ะมันไปแล้ว มันก็มานอนอยู่ตรงนี้แหละมันเย็นๆเนาะ
เอาไปอ่ะดูไหน ดูนี่กันนี่
อยู่จักตัว
แต่อะไรกินได้มา
กาแฟ เรียกดู กาแฟเอายายายามันเดี๋ยวมันกำลังนอนอยู่ลูกกำลังนอนเดี๋ยวมันจะหนี ขนาดเห็นไหมหนีแล้ว
แต่จะนี่ไหม
หนีนั่นแล้วนายจะไปทำมัน นายอย่าไปทำมันเถอะ กาแฟเรียกซิกาแฟทำไร
จะไปทำไม พี่ หมาไม่จะไม่เจอ
อ่า กาแฟทำไม
จะไปทำไม
มันเย็นมันไงลูกมันเย็นมัน
มันเย็น
อ่าตอนนี้มันเย็นมันก็นอนตอนเย็นๆนั่นแหละ นี่นี่ตัวนี้อยู่ข้างหลังนี่เฮ้ย
ได้กันนะ
เอออย่าไปกวนกาแฟสิกาแฟจะรับ
ได้กะ
ฮะ
จะนี่ยังไหม
อ่ามามามันมามันมันกลัวไหมอ่ะน่ะมันกลัวไหมมาถอยออกมา
ได้กะ
ครับ
ดูในโยมมันโดน
มันย้อนมันย้อนนายออกมาเถอะ
มันโดน
ให้หมามันอยู่ในร่มนั่นหมามันหนีแล้วเห็นไหมนั่นกวนมัน เฮ้ยแตกแตก
ได้ได้ได้ยังไม่เห็น แต่แต่ไม่อยู่ด้านมัน
ไม่อยากไปอยู่กับมันดอกมันไม่อยากอยู่กับเธอ ขนาดมันไปเมื่อแล้วนั่นไปไปพอพอกลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน ส่งยังแบดอีก ส่งก็ยังแบดอาแซดก็ยังบ่อย ส่งยังแบดเออ กิ้งกือ อ่ะอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน นั่น
มันได้เยอะ